ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review แหล่งรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกของมอเตอร์ไซค์ที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Suzuki RM300 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกเสียงฮือฮาในหมู่แฟนแฟนมอเตอร์ครอสและสายลุยทั่วโลกนี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์วิบากธรรมดา แต่มันคือคำประกาศจากซูซูกิว่าพวกเขากลับมาแล้วพร้อมเปลี่ยนนิยามของรถโมโตครอสขนาด สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรอย่างแท้จริง Suzuki RM300 กลับมาอีกครั้งหลังจากการรอคอยมาหลายปี และเห็นได้ชัดว่าทางซูซูกิได้ศึกษามาเป็นอย่างดีรุ่นนี้ผสมผสานความดุดันในการขับขี่แบบออฟโรดกับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ ทำให้มันไม่ใช่แค่รถที่แรงในสนาม แต่ยังเป็นเครื่องมืออันแม่นยำสำหรับผู้ขับขี่ระดับจริงจัง เริ่มจากเครื่องยนต์ RM300 ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำสูบเดียวที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อให้แรงบิดที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่รอบต่ำ และพลังปลายที่รุนแรงเหมาะสำหรับทั้งสนามแข่งและการขี่บนเส้นทางธรรมชาติ ด้วยความจุ สองร้อยเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ทางซูซูกิจัดสมดุลทั้งพลังและน้ำหนักได้อย่างลงตัว ทำให้รถเบาและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ในรุ่นนี้ซูซูกิให้ความสำคัญกับการลดน้ำหนักอย่างจริงจัง RM300 มีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถในคลาสนี้ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นฝาครอบคลัตช์แมกนีเซียม เฟรมอลูมิเนียมที่บางเบา และอีกมากมาย ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางอากาศหรือเข้าโค้งแน่นๆ RM300 ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคุณ หนึ่งในการอัปเกรดที่สำคัญของ RM300 ปี สองพันยี่สิบหก คือโครงรถที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ วิศวกรของซูซูกิได้ปรับเรขาคณิตเฟรมเพื่อให้ควบคุมการเข้าโค้งได้แม่นยำและมั่นคงมากยิ่งขึ้น เมื่อรวมกับระบบกันสะเทือนที่อัปเกรด โช้คหน้าของโชวาและโช้คหลังแบบปรับระดับได้อย่างเต็มที่ คุณจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลแต่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทางกระโดดรากไม้หรือพื้นทรายระบบกันสะเทือนจะดูดซับแรงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบเบรกก็ได้รับการอัปเกรด RM300 มาพร้อมจานเบรกแบบเวฟหน้าหลังขนาดใหญ่ คาลิเปอร์ใหม่และ feeling ที่ตอบสนองได้ทันใจเมื่อบีบเบรก คุณสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง หรือขี่ลงเนิน RM300 ปีนี้ไม่ได้มีดีแค่กลไกซูซูกิยังใส่เทคโนโลยีอัจฉริยะเข้ามาไรเดอร์สามารถเปลี่ยนแผนการจุดระเบิดได้จากปุ่มบนแฮนด์ทำให้ปรับการส่งกำลังให้เหมาะสมกับสภาพแทร็กได้ทันที จะเป็นพื้นลื่นหรือดินแข็งก็สามารถเปลี่ยนได้ทันใจ อีกหนึ่งฟีเจอร์ไฮไลท์คือระบบ Launch Control อัจฉริยะของซูซูกิช่วยควบคุมการส่งกำลังในช่วงออกตัวอย่างแม่นยำ เพิ่มโอกาสได้เปรียบในการแข่งตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรก เหมาะสำหรับผู้แข่งขันในสนามโมโตครอสระดับมืออาชีพ มาถึงเรื่องความสบายในการขับขี่ซูซูกิได้ปรับตำแหน่งเบาะและแฮนด์ให้เหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายขนาด รูปรถที่เพรียวบางเบาะนั่งแคบแผงด้านข้างที่เรียบง่ายให้คุณควบคุมรถได้ตลอดไม่ว่าจะบนทางแบบไหนก็ตาม ในแง่ของดีไซน์ RM300 ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้โทนสีเหลืองน้ำเงินแบบคลาสสิกของซูซูกิแต่เพิ่มลายกราฟิกที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ชิ้นพลาสติกมีความแข็งแรงและยืดหยุ่น รองรับแรงกระแทกจากการลุยได้ดี ส่วนสติกเกอร์สไตล์โรงงานให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งตั้งแต่แกะกล่อง ถังน้ำมันรุ่นใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ทำให้คุณขับได้นานขึ้นต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ซึ่งเหมาะมากสำหรับสายเอนดูโรหรือเทรลระยะไกลระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงก็ถูกจูนมาเพื่อประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมัน แม้ในพื้นที่สูงก็ตาม เรื่องการบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นการเปลี่ยนกรองอากาศทำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ และระบบ Power Valve ใหม่ก็สามารถปรับตั้งได้สะดวกทุกจุดได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย ลดเวลาที่ต้องเสียในโรงรถ ซูซูกิวางจำหน่าย RM สามร้อย ทั้งในรุ่นปกติและรุ่น Special Edition ซึ่งรุ่นพิเศษจะมาพร้อมล้อ Anodize เฟรมสีดำและแคลมหน้าสีทอง ให้ลุคพรีเมียมโดดเด่นในทุกสนาม ในด้านราคา RM สามร้อย อยู่ในช่วงราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับแบรนด์ยุโรป RM สามร้อย มีราคาที่ย่อมเยาวกว่าแต่ไม่ลดคุณภาพแม้แต่น้อยนี่คือรถที่คุ้มค่ามากเมื่อพิจารณาจากพละกำลัง ความทนทานและอุปกรณ์พร้อมแข่ง แล้ว RM สามร้อย เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นนักขี่ระดับกลางถึงขั้นสูง ที่มองหารถลุยสมรรถนะสูง RM สามร้อย คือตัวเลือกที่ควรจับตามองไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งนักลุยหรือคนชอบเส้นทางธรรมชาติรถคันนี้ให้ทั้งพลังการควบคุมและความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับเส้นทาง แม้คุณจะเคยขี่รถ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรมาก่อนคุณจะพบว่า RM สามร้อย มีแรงบิดที่สนุกกว่า สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และไม่หนักหรือดุดันเกินไปเหมือน สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มันคือจุดกึ่งกลางที่ลงตัวที่สุดระหว่างความเร็ว น้ำหนักและการควบคุม ซูซูกิกำลังส่งสารผ่าน RM สามร้อย ว่าพวกเขาไม่ได้แค่กลับมาทำรถ สอง จังหวะแต่กลับมาพร้อมจุดมุ่งหมายและความแม่นยำ นี่ไม่ใช่รถที่ผลิตขึ้นเพื่อระลึกความหลัง แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันที่ต้องการสมรรถนะอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหาอัปเกรดรถในปี สองพันยี่สิบหก หรืออยากกลับคืนสู่สนามโมโตครอส RM สามร้อย ควรอยู่ในลิสต์ของคุณไม่ว่าจะเป็นทางแข่งหรือเส้นทางธรรมชาติ มันพร้อมจะไปกับคุณ ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราหน่อยว่า คุณคิดยังไงกับ Suzuki RM สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คุณอยากขี่ไหม แข่งเลย หรือจะรอเวอร์ชั่นไฟฟ้าดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขี่ให้ปลอดภัยท้าทายขีดจำกัดและไล่ล่าความตื่นเต้นให้สุด